สวัสดีครับ วันนี้ผมมาหาคนเข้าแคนครับ ผมชื่อเล็กอายุสิบห้านะ ตอนเนี้ยผมเล่นอยู่คนเดียวเลย แล้วผมไม่มีเพื่อนเล่น ผมมาหาคนเข้าแคน ใครสนใจติดต่อผมมาได้นะ ตอนนี้ผมรับเยอะมาก ผมไม่ได้เก่งอะไรหรอก แต่ผมคัดนะครับ รับอะคัด ผมจะให้ยิงกับพี่ผม หน้าเมืองคือตรงนี้ นี่นะ ตรงนี้นะ ถ้าแล้วผมจะดู ถ้าเล่น ถ้าเล่นพอได้อะผมจะรับเข้าแคน ขอมีพรีเมียมนะครับ อายุ อายุเท่าไหร่ก็ได้ผมรับหมด ตอนนี้ผมขาดคน ขอดันเป็นครับ เอา เอาปืนเอายาลงตลอด ไม่ลงตัวเปล่ามาครับ เพราะมันช่วยอะไรไม่ได้ ลงตัวเปล่าเพื่อนอะโอเคครับ ใคร ใครที่อยากเข้าแคนผมนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง Facebook ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับผม